วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ Pick a card กันนะ มาดูกันใน หัวข้อที่ว่า เขาคิดถึงคุณไหมเนาะ เป็นอะไรที่ดูแบบ ง่ายๆนะคะคำถามง่ายๆ แต่ก็อยากจะรู้นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ มีให้เลือก2ตัวเลือก วันนี้สีเขียวนะคะ ตัวเลือกที่1 ตัวเลือกที่2นะ คิดถึงแล้วคิดถึงแบบไหนนะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วก็ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับคนที่เลือกได้แล้ว เก็บ ตัวเลือกที่2ก่อนนะคะ ตัวเลือกที่1เป็น ตัวเลือกนี้นะคะ โอเคมา ลิปสติกนะคะเปื้อนเนาะ มาดูซิ เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงแบบไหนนะคะ คนที่คุณนึกถึง นกจะเปิดพลังงานของคุณก่อนใบแรกนะคะ แล้วก็ มาดูว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนาะ คือ คุณเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เปิดใจให้กับใครง่ายๆนะ พลังงานของคุณนะเป็นคนใจแข็งไหม เป็นคนที่แบบ นิ่งเก่งหรือเปล่านะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีคนเข้าหาเยอะอะ แต่คุณไม่ค่อยสนใจใครนะ เลือกเยอะเนาะ <laughs> ไม่ได้เจอคนถูกใจหรือว่าโสดมานานนะ พลังงานนะคะ นะ โสดมานานนะคะ มีคนเข้าหาเยอะแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ถูกใจใคร ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร เพราะว่า คนที่เข้ามาก็อาจจะไม่ได้ถูกใจขนาดนั้นนะคะ นะ คุณเป็นคนที่แบบ หวงพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองอะ เปิดใจยากอยู่นะไพ่ใบนี้ แล้วก็ นั่นแหละโสดมานานก็ได้นะคะ ใจแข็งเนาะ มาดูซิว่าใครคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณไหมนะ ไพ่สามดาบขึ้นมาค่ะ เจ็ดถ้วย นกมองว่า รู้สึกแหละนะ เป็นความคิดถึงที่แบบว่า เจ็บปวด เนาะ น่าจะมีปัญหามีประเด็นกันไปไหมนะ ไพ่ใบนี้ของคุณก็เลยขึ้นมาแบบนี้ มีการนิ่งกันไปแล้วหรือเปล่านะคะ แล้วตัวคุณเองก็ไม่ทำอะไรเหมือนกันนะ คุณก็นิ่ง คุณนิ่งเก่งมากนะเนี่ย คือ เขาคิดถึงคุณนะคะ อาจจะคิดถึงที่ เรื่องที่เขาทำร้ายคุณหรือว่าเขาเจ็บปวด คิดถึงคุณแล้วเขาก็เจ็บปวดกับการที่แบบ มีปัญหากันไปก็ได้ คนคนนี้เป็นคนไกลได้นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะ มีคนเข้าหาเยอะนะ คิดถึง ยังไงอีกคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ คือตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าคุณเนี่ยน่าจะตัดเขาแล้วอะประมาณนั้น เป็นความคิดถึงที่แบบว่า เขาคิดว่าคุณน่าจะตัดขาดเขาแล้วนะคะ แล้วก็คุณไม่อยากไปต่อกับเขาแล้ว คุณไม่อยากคุยกับเขาแล้ว อันนี้ไพ่ปลิวออกมานะ พัดลมพัดมานะคะทุกคน ก็เลยเนาะ เอามาอ่านด้วยเลย เนี่ย คือ เขาคิดว่าคุณอะไม่ได้อยากไปต่อกับเขาแล้วอะนะ มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่านะคะ หรือว่าคุณเหนื่อยมามากแล้ว แล้วก็คุณก็แบบ ถูกเขาทำร้ายจิตใจไหมนะ เนี่ยเขาคิดว่าคุณอะตัดเขาแล้วนะคะ คุณเด็ดขาดกับเขาไปแล้วนะคะ คุณ อาจจะเคยรักเขามาก เจ็บกับเขามามาก ทนกับเขามามาก แล้วตอนเนี้ย เหมือนคุณน่ะ เอาชนะใจตัวเองได้แล้วอะ คุณเข้มแข็งอะ แล้วคุณก็เด็ดขาดมากๆนะ เหมือนเขาแอบมองคุณนะ เขาส่องคุณผ่านโลกออนไลน์ก็ได้นะ คือแอบมองแอบดูนะ เขาก็มองว่า เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยดูดีนะ มีเสน่ห์นะ ช่วงนี้นะคะ คุณก็ยังดูดีเหมือนเดิม แล้ว คุณก็น่าจะแบบอยู่ในจุดที่มีคนเข้าหาเยอะอะนะ ไพ่ใบนี้ดูสินะ มีแต่คนเข้ามารายล้อมผู้หญิงคนนี้ กับไพ่ใบเนี้ยนะ ก็สอดคล้องกัน ต่อให้คนคนนี้จะนั่งนิ่งยังไง ก็จะมีแบบเนี่ย น้องสัตว์ต่างๆเนี่ยนะ มาเกาะมาอะไรอย่างเงี้ย คือมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่แบบ โดดเด่นนะคะ แล้วก็ดูดี เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะ คือในช่วงเวลานี้เขาคาดเดาคุณไม่ออกนะคะ เขาคาดเดาคุณไม่ออกว่า คุณคิดอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เขาสัมผัสได้ก็คือรู้สึกได้นะ ก็คือคุณน่ะน่าจะตัดเขาแล้วแหละ คุณน่าจะแบบ ไม่ได้ต้องการเขาอีกแล้วนะ เป็นความคิดถึงที่เขาก็โหยหาคุณนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าตัวเขาเองเนี่ย ก็จะยังต้องการคุณอยู่ ก็คือแอบดูแอบมองแหละคนคนนี้นะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาหาเขาในช่วงนี้นกมองว่าเขาก็ยังไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ เขายังไม่ได้สนใจใครยังไม่ได้เปิดใจยังไม่ได้มองใครนะคะตัวเขาเองเนี่ย ยัง มีความสนใจในคุณอยู่มากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงแน่นอนนะคะคิดถึง สิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณหรือแบบ ทำร้ายจิตใจคุณหรือเขาเองนั่นแหละที่เจ็บปวดนะคะที่ ต้อง ทำให้สถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะคะเนาะ เป็นคนไกลได้เนาะสำหรับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ เป็นชาวต่างชาติได้เป็นคนที่แบบจะต้องเดินทางอยู่เสมอๆก็ได้นะคะเนาะ พลังงานก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะคะคลิปก็จะไม่ยาวมากเราแค่มาดูว่าเขาคิดถึงเราไหมแล้วก็ เป็นการคิดถึงแบบไหนนะคะทีนี้มาดูซิว่ามี action อะไรไหมอ่ะดูเพิ่มนะคะว่า action ของเขานะ เขาจะ action อะไรไหม คิดถึงแล้ว action ไหมคะ The Empress เขาเสียดายคุณมากเลยนะเนี่ย คือเขา จะไปหาคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ ได้ที่ไหนอีกอะเนาะเป็นประมาณนั้นโอ้แต่นิ่งนะคือส่องหนักมากยังสนใจเรื่องราวของคุณอยู่แล้วก็ ยังยึดติดกับเรื่องของคุณแล้วคุณก็ยังเป็นคนที่แบบ ตราตรึงในใจเขาเป็นคนที่แบบ เขายังนึกถึงนะคะยังคิดถึงอยู่เสมอเขาไม่สามารถที่จะ ลบเลือนคุณออกจากใจได้นะคะนกมองว่าเขาคงไม่ทำอะไรอ่ะเหมือนเขาเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะเพราะว่า ถ้าคุณเลือกนะคะคุณอาจจะแบบ คุยกันก่อนหน้านี้เราก็ได้นะไพ่หนึ่งดาบอาจจะเป็นการพูดคุยกันแบบชัดเจนแบบเด็ดขาดก็ได้นะก่อนหน้านี้ ก็คิดว่าเขาจะไม่ทำอะไรนะคะถ้าเกิดการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่คุณเนาะ เขาก็คงต้องยอมรับนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็อาจจะยังทำใจไม่ได้ยังยึดติดอยู่กับคุณยังไปไหนไม่ได้ move on ไม่ได้นะคะแล้วก็ นึกถึงความดีนะคะสิ่งดีๆที่คุณเคยให้เขาแล้วก็ยัง คิดถึงคุณคุณก็ยังนั่งอยู่ในใจเขานะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เพื่อนๆทีมที่2นะคะใครสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะคุณก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามจองคิวกันก่อนได้นะใครสนใจน้ำมันว่านเสริมเสน่ห์นะคะก็ติดต่อมาทางไลน์ได้เช่นกันค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทีมที่2นะคะเรามาดูกันว่าใครคนนั้นนะคะเขาคิดถึงคุณไหมนะแล้วก็เป็นการคิดถึงแบบไหนเนาะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกตัวเลือกนี้หนึ่งใบ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun เนาะ ไพ่ The Sun นี่จะเปิดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอปิดก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ หรือคุณเป็นคนที่แบบมีความเป็นเด็ก มีความสดใสนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นดูดีนะคะ เป็นคนสวยคนหล่อ เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่แบบ มีพลังงานค่อนข้างเยอะนะ พลังงานบวกๆเนี่ยนะ พลังงานดีๆ อยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็เป็น เปรียบเสมือนนะคะ แสงสว่างนำทางให้กับผู้อื่นได้นะคะ คือ คุณอยู่ที่ไหน คุณไปที่ไหน คนรอบข้างอ่ะ ก็ได้รับความสุขจากคุณไปด้วยนะคะ เป็นประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นเหมือนคำใบ้เนาะ ก็คือ คุณอาจจะเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณอาจจะมีใบหน้าที่เด็กกว่าวัยนะคะ นะ มาดูซิว่าใครคนนั้นเนี่ยเขาคิดถึงคุณไหม แล้วเป็นการคิดถึงแบบไหนนะคะ The Lover นะคะ เดี๋ยวยังไม่เปิดไพ่เนาะ เปิดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็ชม <laughs> เดี๋ยวจะโดนปิดกั้นนะทุกคนนะ อ่ะ มาละ คิดถึงมากนะคะ มีความ สิเน่หาคุณนะคะ มีความปรารถนาคุณ แล้วไพ่ห้าถ้วยคืออะไรคะ หนึ่งถ้วย ขอดูไพ่ห้าถ้วยสิ มีความรู้สึกที่มากมายให้กับคุณนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากันก็ได้นะ เนี่ย มีปัญหาแล้วเขารู้สึกผิด เขาอยากที่จะเดินหน้าต่อ อยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ ถ้ามีปัญหากันเขาก็อยากเคลียร์ใจกับคุณอะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ นกรู้สึกว่าเขาโหยหาคุณหนักมากอะ คือคิดถึงแล้วก็อยากใช้เวลากับคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย เป็นความรู้สึกที่แบบ มันมาก มันมากจนมันแบบว่าไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้อีกแล้วนะคะ เนาะ ก็คือเขาคิดถึงนะคะ เป็นความคิดถึงที่ โอ้โห น่าจะเป็นคนเก่าๆของกันและกันเนาะ เพราะว่าเป็นพลังงานของ <coughs> ขออภัยค่ะ พลังงานของการวนเวียนกลับมานะคะ ก็น่าจะเป็นคนเก่าๆที่เขายังรักยังปรารถนาที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากขอโอกาสจากคุณ แล้วเขาก็คิดมากคิดเยอะด้วยนะ คิดมากคิดเยอะนะ กลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เป็นความคิดถึงที่แบบว่า อยากได้รับโอกาสจากคุณ อยากจะขอโทษ อยากให้คุณให้อภัย อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เนี่ย มีแนวโน้มว่าเขาจะ action นะ เขาจะเข้าหาคุณนะ เพราะว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ ก็เป็นอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะต้านทานมันได้เนาะ คือต้องแบบต้องพูดต้องบอกนะคะ นกมองว่า บางทีอ่ะการที่เขา action เร็วขึ้น เขาก็คงกลัวว่าคุณเนี่ย อาจจะแบบมีคนใหม่ๆเข้ามาโอกาสใหม่ๆเข้ามาแบบนี้ได้ด้วย เพราะว่าตัวคุณนะ ในเวลานี้เขามองว่าคุณเนี่ยสดใสนะคะ มีเสน่ห์ดูดีนะคะ คุณดูดีขึ้นน่ะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่สวยหล่ออยู่แล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็กลัวนะ เขาก็กลุ้มใจนะคะ กลัวว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เขาอยากกลับมาค่ะนะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณก็ยังเป็นอะไรที่แบบ คุณยังดึงดูดเขามากๆเนาะ ประมาณนั้น แล้วเขาก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทนความรู้สึกของเขาได้ เขาก็ต้อง action นะคะไพ่ Knight ถือดาบ เป็นพลังงานของ ครูบาอาจารย์ได้นะ คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ มีเวลาที่แตกต่างกันก็ได้ ขอดูซิว่า action ของเขานะคะสำหรับเพื่อนๆทีมที่2นะ action ของเขา นกมองว่าเขายังอยากที่จะ ไปต่อในความสัมพันธ์นี้แหละเนี่ย เขาจะ action นะ จริงๆคนคนนี้เขาก็น่าจะมีคนเข้าหาแหละ แต่เขายังไม่ได้รู้สึกกับใครนะคะ เขายังสนใจคุณนะ เขาก็มีความกลัวนะคะ คนคนนี้เนาะ ขอดูซิ action ของเขา นกมองว่าเขาจะพยายาม เขาไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป ก่อนหน้านี้ถ้านิ่งเงียบกันไปเนี่ย ก็ อดทนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องแบบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าเขาก็กลัวว่าคุณจะไป เปิดใจนะคะ หรือไปมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเหมือนกันนะ เขาก็มีความกลัวตรงนี้ มีความกังวลตรงนี้เนาะ ให้8ดาบ9ดาบขึ้นมา โอ้โห เดี๋ยวจะ action จะเข้าหานะคะ เขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณค่ะ สำหรับคนคนนี้นะ action ของเขาก็ประมาณนี้ นกมองว่าการมาของเขาเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับว่า จะทุ่มเทมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เป็นการมาที่แบบ ไม่ได้มาเล่นๆน่ะ แล้วก็เป็นไปได้นะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับเพื่อนๆนะคะไพ่หนึ่งถ้วยเขาอาจจะรู้แล้วนะคะว่ามันคือความรักนะ เป็นความรักที่ ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยหนีเขาไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเอง หรือเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามที่คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องแบบ ยุติกันไปเนาะ ตอนนี้คือเขารู้แล้วนะคะว่าคุณคือความรักที่เขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธหัวใจของตัวเองได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องยอมรับนะคะ แล้วก็ทำตามหัวใจของตัวเอง นั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป Pick a Card ของเรานะ ถ้าใครสนใจอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่าน เสริมเสน่ห์นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางช่องทางไลน์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ